คนอื่นอะไรอีกตั้งหลายคนน่ะ
<laughs> วันนี้ก็
อ่ะ
ขอบคุณนะครับที่มาเชียร์กันเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยไม่ว่าจะแดดร้อน ฝนจะตกก็อยู่ทนเพื่อพวกเรา The Mask Singer นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีอีกหลายหน้ากากออกมาด้วยนะครับ
ใช่
ก็
ค่ะ
เชียร์กันด้วยนะครับ
เอาร้องไห้กันทำไมอ่ะ
<laughs> แล้วก็
ร้องทำไม เดี๋ยวตามได้เดี๋ยวตามไปได้ตามเฮียไปได้ ก็เดี๋ยวเฮียไปไหนตามเฮียไปเลย
ตามอยู่แล้ว เพราะทุกคนอยู่ในใจใช่ไหม
อ๋อ
มีบ่าวไม่ต้องมีแฟนก็ได้
โอ้น่ารักอ่ะ โอ้
ครับ
ย โอ้โห โอ้ โอ้น่ารักอ่ะ โอ้อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ โอเค
เมื่อคืนได้แคบหมูมาเต็มเลย ใช่ไหม
อ่ะอ่ะโอเค อ่ะนะคะก็สามารถที่จะติดตามนะคะ ถึงถึงไหมถึงไหม อ่ะอ่ะอ่ะ น่ารักมากอ่ะนะคะก็เดี๋ยวให้
ครับผม
เฮียของเรานะคะฝากนิดหนึ่งทิ้งท้ายนิดหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่ง
โอเค ก็ ขอบคุณมากๆครับทุกแรง support นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่เป็นลมทายพีคของเรา ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่มีทุกคนอยู่วันนี้นะครับก็ ขอให้รักกันไปนานๆนะครับ
รักไหมรักไหม
ครับ
รักไหม โอเคค่ะขอเสียงตบมือดังๆนะคะให้กับหน้ากากซิงเกิล
ขอบคุณครับ
สุดยอดมาก นะคะเวลานี้นาทีนี้วินาทีนี้ต้องให้เขาเลยค่ะคุณเป๊ก อ่ะ น่ารักมาก เดี๋ยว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  เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะคะ อาถามนิดนึงฟิต